อ๋อ ไหนเจ้าบ่าวอะ เจ้าเฮ็ดนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าเจ้าบ่าวหน่อย เอ้า เอ็งมาแต่ไหน ว้าว สวัสดีครับผม
งานแต่งพี่ชาย งานแต่งพี่ชาย
เออ แจ๋ว เจอนะครับ
อยู่นู่นแล้วอะ
อ๋อ นี่เด้เจ้าบ่าว เอ้า สวัสดีครับเสี่ยแซ็ก โอ้ ว้าว ผมมาตั้งแต่ 6 โมงแล้วเด้อ ครับผม ว่าทำไมพ่อเจ้าบ่าวก็หล่อจังเลยอ่ะ
ว่าใครโทรเข้า
ว่าทำไมเครื่องเสียงดีจังเลยอ่ะ เพราะจัดเลยอ่ะ เดี๋ยวไปดูเจ้าบ่าว ว่าเจ้าบ่าว ว่าหล่อแล้ววะ สเปิร์มแล้ววะ แต่งแล้วครับ ว้า เอ้า เต้ย เมายังครับ เมายัง
ยังครับ เพิ่งฟื้นครับ
เออ เพิ่งฟื้น
จะหนักครับ
เออ จะหนักเลยบ่ ว่าสเปิร์มเหรอ
สเปิร์มเลยเนาะ แล้ว
แล้ว
ผมมีอยู่นี่
อันนี้จะแห่ไปบ้านเจ้าสาวหน่อย ว้า เจ้าบ่าวต้องรออีกนะ
เอ้า เป็นงานไงฉัน
เอาไปแล้ว ชอบแต่พ่อเจ้าบ่าวนี่แหละ หล่อ หล่อเกินหน้าเกินตา ต้องไปบ้านเจ้าสาว เจ้าบ่าวก็หล่อบ่เบาคือกันเด้เนาะ คือพ่อเลยวะ ฮะ บ่ หล่อคือพ่อนะ
สวัสดีครับ
อันนี้หล่อมาหน่อยนี่ เอ้า วัยรุ่น เอ้ย เอ้ย เฮ้ย วัยรุ่น เอ๋ กินข้าวอิ่มยัง
อิ่มแล้วครับ
ฟิวอิ่มยังครับ ยัง ยัง โอ้โห กินข้าวงานแต่ง กินข้าวงานแต่ง นี่ อันนี้เรามานั่งอยู่ในมุมอับไง <laughs> อันนี้ก็ข้างฝาครับ นั่งข้างฝาเลย อร่อยไหม กับข้าวงานแต่งอร่อยเลยเนาะ อร่อย ตักกินเองบุฟเฟ่ต์ เพราะว่าแบบนี้เลย ง่ายๆ แต่อร่อยดีเนาะ ใช่ไหมต่อ
สี่ขุนพัน สมศรีสังสภาพ เจ้าจงมีพละอันยาพงเล็ก คือสีฟ้าฟังเบาอันวิเศษ อาเจเลปิทุ ชยาโตภาวัง ชยมังคลา ตาโหมัง สุขัง พลัง อาเววะโห มังคโล พุทธศักราช ล่วงได้แล้ว 2568 พระพรรษา พอตกเข้ามาในจำปาฤดูฝน เจ้าจงได้เป็นมิ่งเมียขวัญ ตามกระบวนโบราณแต่งไว้ ขานพวกเขาไว้ขาว โลกเต้าก็เป็นมากมากข้าไว้ โลกเต้าไปเป็นมากมากข้ามา บ่อยากแค้นดีหลี คุณแพงดีพ่อแม่เฒ่าแก่และตายาย ฝนน้อยยามปีใหม่ เฒ่าใหญ่มาพุงเบามาอุ่น ก็น้ำข้ากวง บ่ได้ห่างพอสอง ขอเป็นน้องยอด